สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำข้าวไข่เจียวกรอบนะครับ ไปลุยกันเลย ของที่เตรียมไว้นะครับ ก็ต้องมีไข่ไก่นะครับหนึ่งฟอง หมูบดครับ ต่อจากนั้นก็ตอกไข่เอาเปลือกออกก่อนนะครับ เน้นเอาไข่แดงไข่ขาวนะครับ ไม่เน้นเปลือกนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นไข่กรอบแบบว่าเปลือกกรอบแทนครับ นั่นเห็นไหมครับ เปลือกไข่ลงไปด้วยครับ เดี๋ยวค่อยตักออกนะครับ ต่อจากนั้นก็ทำการตีไข่นะครับ ตีไม่ต้องนานนะครับ เพราะว่าเราต้องการเนื้อสัมผัสที่ดีครับ พอทำการตีเสร็จแล้วครับ ก็นำเครื่องปรุงมาใส่นะครับ ก็จะมีผงชูรสนะครับ หนึ่งช้อนชาครับ ต่อไปก็จะเป็นผงปรุงรสครับ หนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายเลยครับ ขาดไม่ได้ครับ น้ำมันหอยครับ ใส่ไปเลยครับ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันครับ ต่อจากนั้นนะครับก็มาตีส่วนผสมให้มันเข้ากันครับ ตีไม่นานมากนะครับ พอให้มันละลายเข้าเนื้อกันครับ พอส่วนผสมเข้ากันแล้ว ก็นำหมูบดที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ทำการนะครับ คนนะครับ บดบี้หมูให้เข้ากับเนื้อไข่นะครับ พยายามทำให้เนื้อมันกระจายตัวนะครับ มันจะไม่เป็นก้อนครับ ถ้าเป็นก้อนแล้วหมูมันจะสุกยากขึ้นครับ ต่อจากนั้นครับ เตรียมกระทะแห้งๆครับ มาตั้งไฟนะครับ เทน้ำมันลงไปครับ ใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชยี่ห้อใดก็ได้ครับ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเตรียมไข่ที่เราผสมไว้นะครับ เทลงไปในกระทะ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นไข่กรอบนะครับ ปกติแล้วทุกคนจะใช้น้ำมันร้อนนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องใช้น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับ พอให้ไข่มันขึ้นฟูนะครับ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ ไข่มันจะเริ่มขึ้นฟูไปเรื่อยๆครับ พยายามคนพยายามแซะไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ไข่ของเราติดกระทะ ถ้าไข่ติดกระทะนะครับ มันจะทำให้ไข่ด้านหลังมันจะเกิดการไหม้ได้นะครับ พอไข่ของเราเริ่มได้ที่แล้วครับ เราเปลี่ยนไปใช้ไฟกลางนะครับ จะทำให้ไข่เราเริ่มจับตัวขึ้นครับ พยายามคนไปเรื่อยๆนะครับ ไข่เรามันจะเริ่มจับตัวมากยิ่งขึ้นครับ พอไข่เราเริ่มเหลืองได้ที่นะครับ กลับด้านไข่ครับ เพื่อจะให้หมูของเราสุกได้เต็มที่ครับ คนไปเรื่อยๆครับ เพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็เปลี่ยนมาใช้ไฟแรงนะครับ เพื่อให้ไข่เรามีการกรอบมากยิ่งขึ้นครับ เห็นไหมครับ นี่ไข่เริ่มกรอบแล้วครับ หมูอีกด้านหนึ่งสุกแล้วครับ พยายามคนนะครับ อย่าให้มันติดกระทะ นี่เห็นไหมครับ เริ่มกรอบน่ากินมากเลยครับ ต่อจากนั้นก็กลับด้านอีกสักครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้ไข่เรากรอบทั้งสองฝั่งเลยครับ นี่ดูครับ จับตัวกันเป็นก้อนเลยครับ กรอบมากครับ เสียงแบบน่ากินมากครับ พอไข่เรากรอบได้ที่แล้วครับ ปิดแก๊สนะครับ แล้วก็เอาไข่มาพักไว้ข้างกระทะครับนี่ ไล่น้ำมันนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอามาโปะข้าวสวยร้อนๆครับ นี่เรียบร้อยครับ น่าทานมากเลยครับ วิธีทำไข่กรอบง่ายๆนะครับ ฉบับพ่อครัวมือใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ